สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เดือดถูกคุกคาม เกรท วรินทรกำหมัดแน่น เดือดถูกผู้ชายคุกคามขณะเข้าห้องน้ำในปั๊ม พระเอกดังเกรท วรินทรถึงกับกำหมัดแน่น เดือดถูกผู้ชายรายหนึ่งคุกคามทางสายตาอย่างรุนแรง ขณะที่เข้าห้องน้ำที่ปั๊ม งานนี้ทำเอาพระเอกหนุ่มชื่อดังอย่างเกรท วรินทรถึงกับเดือดเมื่อเจ้าตัวได้ออกมาเล่าประสบการณ์ทางทวิตเตอร์ระบุว่าถูกชายรายหนึ่งคุกคามทางสายตาอย่างรุนแรง ขณะที่เข้าห้องน้ำที่ปั๊ม โดยเกรท วรินทรถูกคุกคามด้วยระบุข้อความว่าทุกคนเรากำลังเดือดปุดๆเลยเข้าห้องน้ำปั๊มครับ ยืนทำธุระ มีผู้ชายพุ่งมายืนทำธุระข้างๆ แต่เรารู้สึกว่าถูกคุกคามทางสายตาอย่างรุนแรงแบบไม่ปกติ เราเดินไปล้างมือเขามาล้างมือต่อในทันที แบบไม่น่าเป็นไปได้ เราเลยรีบเดินมาที่รถ คิดทบทวนหรือว่าเราคิดไปเอง และตั้งใจมองไปที่หน้าห้องน้ำ เราเห็นเขาเดินออกมาหลายรอบมาก แล้วก็มายืนหน้าห้องน้ำ แล้วก็เข้าไปอีก คือผิดปกติอะ เรานี่ใจเดือดเลย แต่พอมีสติเราก็เลยคิดว่า อ๋อ วันนี้เขาอาจจะดื่มน้ำเยอะไปมากๆก็ได้ เลยฉี่บ่อย เราคิดได้แบบนี้ก็สบายใจละ ก็เลยมาทวิตเล่าให้ฟัง แฮชแท็ก แต่ยังคงกำหมัดแน่น งานนี้แฟนคลับเองก็ได้ออกมาเล่าประสบการณ์ที่เคยเจอในลักษณะคล้ายกันเพียบ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ